สวัสดีครับทุกคน Q LIKE ครับผม วันนี้ผมอยู่ที่สถานีลาดพร้าวนะครับของรถไฟฟ้าสายสีเหลืองครับ ซึ่งจะบอกกันนะครับว่าวันที่ผมมาถ่ายครับก็เป็นวันที่ 19 มิถุนายนที่ผ่านมา ก็เป็นวันแรกนะครับที่เปิดให้บริการตลอดสาย และก็เป็นวันแรกครับที่เปิดให้บริการสำหรับสถานีลาดพร้าวแห่งนี้ ผมเองก็เลยมาเก็บภาพบรรยากาศให้ทุกท่านได้ชมกันนะครับว่าการเชื่อมต่อนะครับระหว่างสายสีน้ำเงินและสายสีเหลืองจะอยู่ที่บริเวณไหน และจากสายสีเหลืองนะครับที่สถานีลาดพร้าวไปถึงสถานีสำโรงจะใช้เวลาเท่าไหร่ ยังไงมาชมคลิปนี้ไปพร้อมๆกันเลยครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่สถานีเตาปูนครับ ซึ่งผมก็กำลังจะนั่ง MRT สายสีน้ำเงินนะครับไปที่สถานีลาดพร้าว ซึ่งพอไปถึงสถานีลาดพร้าวนะครับ ผมก็จะพาทุกท่านไปชมว่าจุดไหนนะครับที่จะเป็นจุดที่จะเชื่อมต่อไปที่ MRT สายสีเหลืองสถานีลาดพร้าวครับ ยังไงเดี๋ยวเราชมไปเรื่อยๆครับ ตอนนี้ผมมาถึงสถานีลาดพร้าวแล้วนะครับ พอมาถึงก็จะมีป้ายประชาสัมพันธ์ติดเอาไว้นี่เรียกได้ว่าหลายจุดเลยครับ เขาก็จะบอกนะครับว่ารถไฟฟ้าสายสีเหลืองสถานีลาดพร้าวให้ไปที่ทางออกที่ 4 ครับ ซึ่งก็จะมีป้ายติดประชาสัมพันธ์นะครับ เรียกได้ว่าถ้าเรามาทางใต้ดินก็ไม่หลงแน่นอนครับ เพราะว่ามีป้ายติดประชาสัมพันธ์เอาไว้นี่เยอะมากเลยครับ พอเดินตามทางที่เขากำหนดเอาไว้นะครับ เดินตามทางมาเรื่อยๆ จะออกมาด้านหน้าของตัวอาคาร ส่วนด้านซ้ายมือนะครับก็จะเป็นแนวทางวิ่งของรถไฟฟ้าที่จะเลี้ยวเข้าสู่สถานีลาดพร้าวครับ ซึ่งบริเวณนี้นะครับก็จะมีหลังคาคลุมตลอดแนวเลยนะ เรียกได้ว่ากันแดดกันฝนได้เลยครับ สำหรับสถานีลาดพร้าวแห่งนี้นะครับ รหัสสถานีก็คือ YL01 ครับ ซึ่งสถานีลาดพร้าวแห่งนี้นะครับ ก็จะอยู่ใกล้กับแยกรัชดา-ลาดพร้าว และก็เป็นสถานีสุดท้ายนะครับของรถไฟฟ้าสายสีเหลืองที่เปิดให้บริการ ซึ่งตัวของสถานีนะครับก็จะอยู่ด้านข้างกับถนนรัชดาภิเษกและก็จะมีทางขึ้นลงนะครับอยู่ทั้งหมด 5 จุด จุดที่1นะครับจะอยู่ที่กรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศ จุดที่2นะครับจะอยู่ที่แยกรัชดา-ลาดพร้าวฝั่งตรงข้ามกับตัวสถานีครับจุดที่3นะครับจะอยู่ที่ทางเชื่อมกับทางเข้า MRT ฝั่งอาคารจอดรถก็คือจุดที่ผมขึ้นมานะครับ จุดที่4นะครับจะอยู่ที่อาคารจอดแล้วจร ซึ่งถ้าเราเดินเข้าไปทางด้านในนะครับทางด้านหน้าจุดนี้ก็จะมีลิฟต์โดยสารครับลงไปที่ MRT ทางด้านล่างได้เลยครับ จุดที่5นะครับก็คือบริเวณของศาลแขวงพระนครเหนือครับ ครั้งนี้ก็เป็นครั้งแรกเลยนะครับที่ผมมาถ่ายสถานีลาดพร้าวแห่งนี้ แต่ก่อนหน้านี้ครับผมเองก็ไปในหลายๆจุดมาแล้วนะครับของรถไฟฟ้าสายสีเหลือง ไม่ว่าจะเป็นจากสำโรงนะครับมาที่สถานีหัวหมาก ซึ่งวันนั้นนะครับก็เป็นวันแรกเลยนะที่เปิดให้บริการ และก็มีประชาชนมาใช้งานเยอะจริงๆครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับผมนั่งจากสถานีภาวนา มาที่สถานีหัวหมาก ซึ่งวันนั้นก็เป็นวันแรกเลยนะครับที่เปิดให้บริการบนเส้นลาดพร้าวก็มีประชาชนให้ความสนใจอย่างมากเช่นกัน และครั้งนี้ครับก็เป็นอีกครั้งหนึ่งนะที่เปิดสถานีลาดพร้าวและก็เป็นการเปิดให้บริการนะครับทั้ง 23 สถานี จากสถานีลาดพร้าวไปถึงสถานีสำโรง ซึ่งเรียกได้ว่ามีประชาชนให้ความสนใจไม่แพ้จากครั้งแรก ๆ เลยครับ ยังไงเดี๋ยวชมไปเรื่อยๆนะครับจะเห็นว่ามีประชาชนมากน้อยขนาดไหนครับ ตอนนี้ผมเข้ามาภายในตัวรถแล้วนะครับ พอเข้ามาภายในตัวรถนะครับ จุดแรกเลยนะครับ ที่มีคนมารวมกันมากที่สุด ก็คือบริเวณด้านหน้ารถนี่แหละครับ เป็นจุดที่มีคนมาถ่ายรูปมาเซลฟี่ รวมถึงมายืนชมวิวก็เยอะจริง ๆ ครับในบริเวณนี้ ตอนนี้รถก็เริ่มออกกันนะครับกำลังจะเลี้ยวซ้ายครับ ผ่านแยกรัชดาลาดพร้าวเข้าสู่ถนนลาดพร้าวครับ สำหรับรถไฟฟ้าสายสีเหลืองสายนี้นะครับ ก็จะผ่านถนนหลักๆหลายสายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นถนนรัชดาภิเษกนะครับที่สถานีลาดพร้าว ถนนลาดพร้าว ถนนศรีนครินทร์ถนนเทพารักษ์ ซึ่งแต่ละถนนนะครับก็จะมีจำนวนของสถานีมากน้อยแตกต่างกันไปครับ อย่างเช่นนะครับ ถนนรัชดาภิเษกก็จะมี 1 สถานีครับก็คือสถานีลาดพร้าว ถนนลาดพร้าวนะครับก็จะมีถึง 7 สถานีเลยครับ ได้แก่สถานีภาวนา สถานีโชคชัย 4 สถานีลาดพร้าว 71 สถานีลาดพร้าว 83 สถานีมหาดไทย สถานีลาดพร้าว 101 และก็สถานีบางกะปิครับ เป็นจำนวน 7 สถานีนะครับบนถนนลาดพร้าว ในส่วนของถนนศรีนครินทร์นะครับก็จะมีจำนวนสถานีมากสุดเลยครับ มีถึง 12 สถานีเลยนะครับ ได้แก่สถานีแยกลำสาลี สถานีศรีกรีฑา สถานีหัวหมาก สถานีกรันตัน สถานีศรีนุช สถานีศรีนครินทร์38 สถานีสวนหลวงร9 สถานีศรีอุดม สถานีศรีเอี่ยม สถานีศรีราซาน สถานีศรีแบริ่ง สถานีศรีด่าน ทั้งหมด 12 สถานีครับ เรียกได้ว่ามีคำว่าสีนี่เยอะจริง ๆ เลยนะครับ ในส่วนของถนนเทพารักษ์นะครับ ก็จะมีอยู่ทั้งหมด 3 สถานีครับ ก็คือสถานีศรีเทพา สถานีทิพวรรณและก็สถานีสุดท้ายครับ ก็คือสถานีสำโรง ซึ่งรวมทั้งหมดนะครับก็จะอยู่ที่ 23 สถานี และก็มีระยะทางมากกว่า 30 กิโลเมตรเลยครับ สำหรับใครที่ยังไม่เคยนั่งน้องเก๊กฮวย ยังไม่เคยมานั่งรถไฟฟ้าสายสีเหลืองสายนี้นะครับ ก็ลองมานั่งกันได้ครับ เพราะว่าตอนนี้ก็ยังให้บริการฟรีอยู่นะครับ ซึ่งก็จะเปิดให้บริการนะครับ ตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาถึง 21 นาฬิกาครับ ตอนนี้ผมก็มาถึงสถานีศรีเอี่ยมแล้วนะครับ ซึ่งสถานีแห่งนี้นะครับก็จะมีอาคารจอดและจรอยู่ที่บริเวณด้านข้าง ใครที่นำรถส่วนตัวมานะครับ ก็มาจอดที่นี่ได้ แล้วก็ต่อรถไฟฟ้าเข้าไปในเมืองได้เลยครับ ตอนนี้แนวทางวิ่งของรถไฟฟ้านะครับ ก็จะเลี้ยวจากถนนศรีนครินทร์เลี้ยวขวาครับเข้าสู่ถนนเทพารักษ์เข้าสู่สถานีศรีเทพา เรียกได้ว่าใกล้จะถึงแล้วนะครับ หลังจากที่นั่งมาไม่นานเองนะ ทางด้านหน้าก็คือสถานีสำโรงครับ เป็นสถานีสุดท้ายนะครับของรถไฟฟ้าสายนี้สำหรับใครที่ต่อรถไฟฟ้า BTS นะครับเข้าไปภายในเมืองก็มาต่อได้เลยนะครับ เพราะว่ามีสกายวอล์กเชื่อมต่ออยู่ที่สถานีแห่งนี้ครับ โดยสรุปแล้วนะครับ ผมออกจากสถานีลาดพร้าวเวลา 13:50 น.ครับ มาถึงที่สถานีสำโรงนะครับ เวลา 14:40 น.ซึ่งก็ใช้เวลาไปเพียง 50 นาทีเองนะครับ เรียกได้ว่ารวดเร็วทันใจมากเลยครับ ท้ายคลิปแบบนี้ก็ขอฝากไว้เหมือนเดิมนะครับ ถ้าใครต้องการจะสนับสนุนช่องเราก็ไปกดคำว่าขอบคุณได้เลยครับ ที่ใต้คลิปวิดีโอ หรือไปกดคำว่าสมัครสมาชิกก็ได้นะครับ ผมเองก็จะนำรายได้ส่วนนี้ครับ มาใช้จ่ายในการเดินทาง มาใช้จ่ายในการพัฒนาช่อง ฝากด้วยนะครับคำว่าขอบคุณที่ใต้คลิปวิดีโอ หรือไปกดคำว่าสมัครสมาชิกก็ได้ครับ ส่วนคลิปหน้าจะเป็นที่ไหน เป็นโครงการอะไรก็รอลุ้นกันได้เลยครับ ถ้าคลิปนี้นะครับมีอะไรผิดพลาดไปผมขออภัยด้วยครับ ถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยครับ Q LIKE สาระความรู้ความก้าวหน้าของประเทศไทย สวัสดีครับ